สวัสดีครับพี่กับผม Liquiix อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม World Box ใน EP ที่ 6 นะจ๊ะวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ เราเนี่ยไม่ได้เล่น World Box มาสักพักหนึ่งเนาะน่าจะสักประมาณ 1 อาทิตย์ได้เนื่องจากว่าก็ มีอะไรเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ค่อนข้างวุ่นวายนิดหน่อยนะครับกับหน้าที่การงานเนาะก็ โอเค วันนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะกับการดูความเจริญเติบโตของภัยพิบัติที่กำลังจะใกล้เข้ามา บนโลกของเราใบนี้ แต่ดูเหมือนว่าอย่างที่เห็นนะมันก็จะมี snowman บางตัวก็รู้สึกว่าแบบโดน damage ไปเรื่อยๆแล้ว เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้จะเหมาะกับการอยู่อาศัยสักเท่าไหร่นะ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นในเชิงที่ดีก็ได้นะ ที่snowman อาจจะไม่ได้ครองโลกอย่างที่เราคิด อย่างที่เราคาด เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ เข้าสู่ ยุคแห่งเถ้าธุลี พวก snowman เหล่านี้เนี่ย อากาศก็ร้อนขึ้น ทุกอย่างก็เลยไม่เป็นใจนะไม่พวกมันเนี่ยอาจจะตายจากความร้อนได้นะ แต่สิ่งที่น่ากลัวเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเพื่อนๆดูหนูพวกนี้นะ หนูพวกนี้คือตัวละหมื่น เลือดตัวละหมื่นคิดเอาแล้วกัน แล้วอายุก็คืออยู่ได้เป็นหมื่นหมื่นพันพันแสนแสนปีนะ อันเนี้ยน่ากลัวของจริงอะถ้ามันเกิดกลายเป็นอารยธรรมขึ้นมาผมบอกได้เลยว่าต้องกลายเป็นอารยธรรมที่แบบไม่มีใครโค่นล้มมันได้อย่างแน่นอนนะแบบ รอวันล่มสลายได้เลยนะโลกใบนี้ แต่ก็ตอนนี้ยังอยู่ในช่วง สงบสุขนะครับ อาณาจักรเอลฟ์หรืออามัวเนี่ยก็ ขยับขยายพื้นที่ไปได้ค่อนข้างไกลเลยส่วนฝั่งของเหมียวเนี่ยตอนนี้ก็ ยังกระจุกตัวอยู่ในที่จุดจุดเดิมณตรงนี้นะฮะ เอ๊ะ ผมเห็นว่าตรงนี้มันมีอะไรม่วงๆโผล่ขึ้นมาฮะ กดคลิกไม่ได้ ใกล้ๆกับเมืองของฝั่งแมวตรงนี้นะ มีเขตม่วงๆโผล่ขึ้นมา แล้วก็มีหินอะไรไม่รู้ วิบวับวิบวับอยู่ตรงนี้นะอะแล้วก็มี snowman ที่กำลังจะใกล้ตายเนื่องจากความร้อนเต็มไปหมดเลย นี่อาจจะเป็นทางที่ดีนะครับ ที่ทำให้ฝั่งของแมวเนี่ยเขาชะลอตัวลงเนาะในเรื่องของ เรียกว่าอะไร เรียกว่าการสู้รบเพราะว่าฝั่งนี้ก็มีมาแต่ว่าก็น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยฮะ และในยุคนี้นะครับ จุดที่ น่าสำคัญเลยก็คือมันจะมีไฟป่าเกิดขึ้นแบบนี้ค่อนข้าง บ่อยมากๆเลยนะ แล้วก็รามไปเรื่อยๆ แบบนี้ทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะ นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นความโชคดีในความโชคร้ายกันแล้วกัน เพราะว่า นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ฝั่งของ พวก snowman เนี่ยไม่ได้ขยายไปมากก็ได้นะ แต่ดูเหมือนว่าหนูตรงนี้กำลังจะโดนตีอยู่นะ โอ้โห นัวนัวแบบไม่ได้ขยับ ไม่รู้ลุมตีกันมานานแค่ไหนแล้ว แต่ว่า น่าจะสักพักใหญ่ๆจนหนูเลือดลดหายไปครึ่งหนึ่ง ก็คงตีมาเป็นปีแล้วได้ละมั้งแบบเนี้ย เนี่ยฮะ เวลาโดนตีนะ ก็จะติดทั้ง stun แล้วก็แช่แข็งด้วย CC โหดมากนะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ถ้ามีอยู่ตัวเดียวแบบนี้เนี่ยค่อนข้างรอดยากเลยทีเดียวเชียวนะ ในปีที่ 520 นะครับ โลกของเราเข้าสู่ยุคน้ำแข็ง <laughs> ไอเราตอนแรกก็คิดว่า มันน่าจะรอดไปแหละแต่ดูจากสภาพและ พอเข้าสู่ยุคน้ำแข็งแบบนี้นะครับมนุษย์หิมะเนี่ยก็กลับมาสบายใจอีกครั้งหนึ่งนะจะเดินไปไหนก็ได้แล้ว ไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยปกคลุมไปด้วยความหนาวเหน็บเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้หิมะก็ลงเรื่อยๆนะทำให้แบบว่าพื้นที่ก็กลายเป็นสีขาวโพลนจนเกือบหมดแล้วฮะเกือบอ่ะ ผมเริ่มรู้สึกว่าประชากรหนูมันจะเริ่มแบบ หนาแน่น ขึ้นทุกทีแล้วอะ แล้วก็ อาณาเขตของหนูเนี่ยมันก็เริ่มขยายเข้ามาใกล้ฝั่งของแมวขึ้นทุกทีเช่นเดียวกันนะ นี่ฮะถ้าซูมออกมาเป็นสีดำตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ามัน ขยุกขยุมอยู่ตรงนี้เยอะมากๆเลยนะ ฝั่งของ สวรรณาตรงนี้ก็มีต้นไม้อันนี้ขึ้นมาเป็นสีม่วงๆแบบนี้ด้วย ดูเหมือนว่าไบโอมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างบางส่วนนะแต่ว่า ยังไม่ได้เห็นอะไร ชัดมากมายอะนะแต่ว่าต้นไม้นี้ ก็สวยดีนะ น่าว่างั้นไหมผมชอบนะนี่ฮะพื้นที่บางส่วนก็ ผ่านไปหลายร้อยปีนะก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมีต้นไม้แซมเข้ามาเปลี่ยนไบโอมกันไปบ้างแล้ว นะฮะก็ ในอีก 1,000 ปีข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะจำเมืองตอนนี้ไม่ได้เลยก็ได้นะ ว่างั้นมาอ๋อไม่น่าเชื่อนะฮะผ่านไป40ปีตอนนี้ทุกอย่างยัง สงบสุขสบายใจอยู่เลยนะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นพิเศษนะ ฝั่งของตุ๊กตา snowman ก็ไม่ได้บุกฝั่งทางตอนเหนือของน้องแมวแล้วนะ หายไปแล้วอะตรงนี้ หายเกลี้ยงเลยอยู่ดีๆก็ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้มา กระจุกกันอยู่ตรงนี้ซะเป็นส่วนใหญ่มากกว่านะโซนฝั่งทางตอนเหนือของน้องแมวก็คือ หายไปเลยส่วนฝั่งของหนูเนี่ยก็ดูเหมือนจะค่อนข้าง ขยับขึ้นมาทางตอนเหนือขึ้นเรื่อยๆแล้วเหมือนกันนะครับผมอันนี้เนี่ยอาจจะเป็น ภัยพิบัติครั้งใหญ่ได้นะถ้าสมมติว่าทั้งหนูแล้วก็แมวมาเจอกันผมคิดว่าบอกได้เลยว่า แมวนี่อาจจะล่มสลายเลยก็เป็นได้นะมาดูในฝั่งของอาณาจักรเอลฟ์กันบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรให้เราดูบ้างนะตอนนี้อาณาจักรเอลฟ์นะครับที่มีชื่อว่าอามัวเนี่ยมี ประชากรอยู่ที่516คนนะรวมถึงค่าเกียรติยศอยู่ที่ 2,127 ประชากรเนี่ย743 ตัวนะ ซึ่งประชากรนะครับจะประกอบไปด้วยเอลฟ์ถึง 99.6% แล้วก็มีน้องจิ้งจอก 3 ตัวหรือว่า 0.4% นั่นเอง ราชาของเขาเนี่ยมีชื่อว่าราออนนะครับอายุ 506 ปีเนาะซึ่ง อาณาจักรเอลฟ์ก่อตั้งมา 516 ปีนั่นหมายความว่าตั้งแต่อาณาจักรเอลฟ์กำเนิดขึ้นมาก็มี เอลฟ์หญิงคนนี้เนี่ยคอยปกครองอยู่จนเกือบตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายทศวรรษเลย มาดูกันหน่อยครับว่าเพราะเหตุใดอะไรทำไมถึงปกป้องอาณาจักรเอลฟ์มาได้นานขนาดนี้นะครับผม เขาเป็นคนที่ไร้น้ำหนักนะครับหรือว่า ตัวเบานั่นเองนะ บุตรแห่งจันทราจะมีความเฉลียวฉลาดแล้วก็เพิ่มความเสียหายมากยิ่งขึ้นมีความเร็วด้วย Soft Skin นะครับเป็นคนผิวอ่อนเฉื่อยชา ตาเหี่ยวนะครับทรงปัญญาฮะตะกละแล้วก็แต่ว่าเป็นคนพิการเนาะ มีฟันทองคำด้วยนะ subspecies ของเขานะครับก็คือ Elvus Elegant นะหรือว่าแบบเอลผู้แบบสูงส่งอะไรประมาณนั้นเอลผู้แบบ มี elegant จะแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรแปลเป็นว่าแบบมีอารยะเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรนะฮะ ก็ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับผมตัวของฝั่ง เอลฟ์หญิงเนี่ยจะมีอายุประมาณ900ปีโดยประมาณเนาะ และดูเหมือนว่าเมืองของเขาเนี่ยจะไม่มีคนอดอยากเลยนะโอ้สุดยอดแต่ว่ามี homeless 167ตัวก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ มีคนโสดอยู่นิดเดียวนะถ้า745ตัวเนี่ยมี คนโสดอยู่เพียงแค่10กว่าถือว่าค่อนข้างเป็นในค่าเฉลี่ยที่ดีมากๆเลยนะเพื่อนๆตอนนี้ฝั่งของตุ๊กตาหิมะก็ เริ่มขยับขยายเข้ามาในฝั่งของเอลฟ์เป็นที่เรียบร้อยก็มีการปะทะกันเพียงเล็กน้อยนะครับไม่ได้ เป็นกองกำลังใหญ่อะไรแค่ตัว2ตัวแต่คิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะกลายเป็นปัญหาของฝั่งเอลฟ์ได้ฮะและเวลาผ่านไปไวอย่างโกหกฮะในปีที่550เราเข้าสู่ยุคแห่งความมืดนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆก็จะเห็นนะว่า ขาวๆตรงนี้เนี่ยก็คือตุ๊กตาหิมะนะตอนนี้ก็มาอยู่ตรงกลางแมปแล้วแต่ว่าด้วยจำนวนเนี่ยก็ หายไปค่อนข้างเยอะเลยเนาะน่าจะเป็นฝั่งของแมวที่กำจัดออกไปในโซนฝั่งเหนือออกหมดแล้ว นี่เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของแมวนะแล้วก็ฝั่งของเขาเนี่ยก็ทำได้สำเร็จอย่างไม่น่าเชื่ออีกต่างหากเอ๊ะหนูมันมารวมกลุ่มทำอะไรกันอยู่ตรงนี้กระจุกเดียวเลย ตอนแรกมันยังแบบดูอยู่กระจายกระจายกันนะ ตอนนี้หนูเกือบทุกตัวมันมากลายอยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือว่า มันมีโอกาสไหมถ้าสมมติว่าโมโนไลท์มาลงตรงนี้นี่แล้วมันกลายเป็นหนึ่งในอาณาจักรนี่จะถือว่าเก่งมากๆเลยนะอาจจะด้วยตอนนี้มันกลายเป็น2ขั้วอำนาจใหญ่ๆนะครับผมก็เลย รู้สึกว่า ทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีการโจมตีกันมั่วซั่วล่าอาณานิคมล่าอาณาเขตกันเหมือน ยุคเก่าๆแล้วตอนนี้กลายเป็นต่างคนต่างอยู่ต่างใช้ชีวิตของตัวเองกันไปโดยที่ไม่ได้มีการยุ่งเกี่ยวกับกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ผมขอดูในเรื่องของการทูตหน่อยนิดนึงก็แล้วกันนะว่า เขามีกลอุบายอะไรอย่างไรบ้างคือทั้งสองประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นพันธมิตรกันนะครับผมแต่ว่า แยกกันอยู่อย่างชัดเจนเลยเนาะ ในเรื่องการทูตฝั่งสัมพันธ์ของอามัวนะครับก็ถือว่าเป็น ความสัมพันธ์ที่ดีนะเนื่องจากยุคสมัยของโลกเนี่ย-5นะฮะ อ่ะมาดูกันหน่อยซิว่าเพราะอะไร เมืองห่างไกลนะครับพลังพระราชาชายแดนห่างกันเนาะอารมณ์ของพระราชาแล้วก็ช่วงสันติสุขอุปนิสัยด้วยนะทำให้ ทั้งสองเมืองเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่พันธมิตรกันแต่ว่าก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั่นเองส่วนในฝั่งของเอลฟ์ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็มีสัมพันธไมตรีที่ดีกับฝั่งของแมวอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผม นี่ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำไมทั้งสองฝ่ายก็ยังแยกกันอยู่เนาะแต่ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าอาณาเขตในอนาคตเลยนะอาณาเขตมันมาอยู่ติดกันเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวปัญหาความขัดแย้งมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าความโชคดีของตอนนี้ก็คือยังไง ทุกคนยังอยู่ห่างกันสักพักห่างกันสักพักอ่ะนะดูเหมือนจะมีอารยธรรมใหม่โผล่ขึ้นมาที่ชื่อว่าอาณาจักรอิลฟตรงนี้นะครับผมก็เป็น แมลงวันหนึ่งตัว ท้วนอ่ะนะซึ่ง ผมก็คิดว่าไม่รู้ว่าไออาณาจักรอิวเนี่ยมันจะอยู่ได้มานานมากน้อยแค่ไหนอะนะ เพราะว่า เราก็เห็นอยู่บ่อยครั้งเนาะมีอาณาจักรเกิดขึ้นมาแล้วก็ จากไปเนื่องจากว่าความโหดร้ายของ ยุคสมัยแล้วก็รวมถึงความโหดร้ายของ สภาพอากาศนะเราก็ต้องมารอดูเอามาใจช่วยกันนะว่าแมลงวันอิ่วเนี่ยเขาจะอยู่กับรอดเราหรือเปล่าเนาะพูดไม่ทันขาดคำครับอยู่ดีๆก็โดนไฟเผาตายไปแล้วภายใน3ปี งงมากอาณาจักรอิวได้ล่มสลายภายใน3ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ จากเราไปฮะ ส่วนฝั่งของแก๊งหนูอันนี้เนี่ยก็ เริ่มอยู่ติดกับ ฝั่งของน้องแมวตรงนี้แล้วนะ ห่างกันนิดเดียวเองนะผมเดินไปกันแบบ1วันก็น่าจะถึงแล้วตอนนี้ หนูก็เริ่มขยับขึ้นมาทางตอนเหนือขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว แล้วก็โซนข้างล่างความยากของมันก็คือมันจะมีพวกสัตว์ดุร้ายพวกไฮยีน่าพวกอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะนี่อาจจะเป็นอะไรที่ยากนิดนึงนะสำหรับน้องแมวที่จะขยายออกไปทางซ้ายทางขวาอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ประชากรเอลฟ์เยอะมากนะ มีถึง981ตัวแล้วก็ ในเมืองฝั่งป่าเบิร์ชตรงนี้ก็ดูเป็นประชากร จำนวนมากแล้วก็ ส่วนใหญ่วิ่งกันขวักไขว่ชุลมุนวุ่นวายมากๆนะ ถือเป็นเมืองหลวงที่ น่าอยู่เลยทีเดียวเชียวนะ มีน้องจิ้งจอกบางตัวก็ยังเดินเตร็ดเตร่อยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะตรงนี้ อยู่ดีๆหมู่บ้านวูฟที่อยู่ฝั่งทางตอนเหนือตรงนี้ก็ ถูกทำลายเป็นที่เรียบร้อย โดยที่แบบไม่ได้มีใครมายุ่งไม่ได้มีใครทำอะไรเลยนะอยู่ดีๆก็ล่มสลายไปเองซะอย่างนั้น เพราะว่าตอนนี้นะครับจิ้งจอกเหลือเพียงแค่1ตัวเท่านั้นสาเหตุผมเดานะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งของจิ้งจอกเหลือเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะตรงนี้อาจจะเป็นหมู่บ้านของจิ้งจอกก็ได้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน พอมันไม่มีคนอยู่ทุกอย่างมันก็เลยถูกทิ้งร้างแล้วก็ปล่อยเอาไว้อยู่แบบนี้นะผม ภายในปีนี้เนี่ยก็จะรอวันล่มสลายของน้องหมาจิ้งจอกได้เลยฮะ เอาล่ะ ไหนๆเขาก็เหลือเพียงตัวสุดท้ายแล้วผมจะกด ดาวเอาไว้ตรงนี้นะ เพื่อจะได้รำลึกแล้วก็ดูการจากไปของเขาได้อย่างชัดเจนนะ ในตอนที่เขาหายไปนะ เรามาดู DNA ของน้องแมวกันหน่อยดีกว่า น้องแมวเป็น DNA แบบไหนนะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เหมือนกัน นะครับผมอ่านไม่ค่อยออก ใครมีความรู้เรื่องตรงนี้ผม บอกผมด้วยก็แล้วกัน แต่ดูคร่าวๆนะก็น่าจะแบบว่า เลือดเยอะ damage แรง วิ่งไว อะไรประมาณนี้นะครับผมเท่าที่ดูนะมีรองเท้า speed ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ มี Offspring หรือน่าจะอยู่แบบในโซนอุ่นอะไรประมาณเนี้ย มีความแบบเป็น warfare หรือว่าการทำสงครามบวก3โดยประมาณนะ อาจจะแบบอ่านไม่ออกเท่าไหร่มีอะไรที่ เราไม่รู้ด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นที่ความรู้ของID ผมอาจจะยังไม่พอหรอมั้งนะ มี big chromosome แล้วก็ medium chromosome อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอะนะ แต่อัตราการเกิดก็ค่อนข้างนิ่งๆอยู่นะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะแยะหวือหวามากมายเนาะ ส่วนฝั่งของเอลฟ์นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าการเกิดของเอลฟ์เนี่ยพุ่งขึ้นค่อนข้างสูงมากในระยะเวลา 500 ปีที่ผ่านมานะ แต่ถ้าเราซูมเข้าไปนะ ในช่วง 100 ปีก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน ถ้าเทียบกับฝั่งของแมวแล้วเนี่ยก็มีการเจริญเติบโตที่ดีกว่าแล้วก็มั่นคงกว่านั่นเองเนาะและดูเหมือนตอนนี้เนี่ยพวก snowman ก็แทบจะล้างออกไปจากโลกแล้วนะครับ นับตัวได้เลยน่าจะหมดอายุขัยของมันแล้วหรือเปล่า ดูเหมือนโซนป่ารกร้างตรงนี้เนี่ยจะมีหัวกะโหลกโผล่ขึ้นมา อายุเพียงแค่ปี 2 ปีเท่านั้นนะ กับฝั่งของป่าดงดิบตรงนี้ แล้วก็เริ่มมีหมาป่าเกิดขึ้นมา มีสัตว์เกิดอะไรแปลกๆขึ้นมาค่อนข้าง เยอะเลยนะ แต่ว่าโซนตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบไปอยู่ใกล้เมืองใครหรืออะไรยังไงก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอมั้ง อ้าวหมากัดโครงกระดูกตายไปแล้ว อีกหนึ่งง่ำง่ำอ้าว กัดกันเอง เรียบร้อย หมด น่าจะเกิดมาจากไอ้ต้นไม้ต้นใหญ่นี้แน่เลยผมคิดว่านะ อาจจะเป็นไปได้ครับผม ในปีที่ 588 นะครับผม อามานาริหรือว่าจิ้งจอกตัวสุดท้ายได้จากโลกของเราไปแล้ว ตอนนี้นะครับโลกของเราเนี่ยเหลือ อารยธรรมที่ มีภูมิปัญญาที่มีความสามารถเนี่ยเหลือเพียงแค่2อารยธรรมเท่านั้นนั่นก็คือเอลฟ์แล้วก็แมวนั่นเอง นะฮะโอ้โหใครจะคิดใครจะฝันว่าแมวจะอยู่มาไกลขนาดนี้มรสุมชีวิตมากมายเลยนะสำหรับแมวแต่ว่า ทุกคนก็ยังอยู่รอดอาจจะด้วยความที่ทุกคนเนี่ยอยู่รักกันรักกันรวมกันแบบนี้ทำให้การป้องกันแข็งแกร่งก็เป็นไปได้นะฮะส่วนฝั่งของเอลฟ์เนี่ยก็เน้นเป็นการเขาเรียกว่าอะไร ซุ่มแล้วก็สะสมกองกำลังใครได้เปรียบก็จะไปอยู่ฝั่งนั้นใครเสียเปรียบก็จะรีบถอยออกมานะครับนั่นเนี่ยทำให้ฝั่งของเอลฟ์เนี่ยสามารถอยู่รอดมาได้จนถึง589ปี ต้องบอกได้เลยนะว่า ราชินีของเอลฟ์ณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างมีความสามารถในการปกครองที่สูงมากๆแล้วก็เดินเกมได้ฉลาดมากๆเลยนะในหลายๆครั้งที่เราเห็นอ้าวเป็นไปตามคาดครับผมตอนนี้ มี พระราชาที่ชื่อว่าซอสซี่กับตัวราชินีที่ชื่อว่าซาซี่เนี่ย กำเนิดขึ้นมาทางตอนเหนือนั่นก็คืออาณาจักร ตุ๊กตาหิมะนั่นเอง Winter is coming <laughs> เกิดขึ้นมาแล้วนะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันนะว่าเขาจะรอดหรือเปล่าแต่ดูว่า ตอนนี้เนี่ยก็มีประชากรเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆละ นี่อาจจะกลายเป็นหนึ่งขั้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่ใน100ปีข้างหน้าก็เป็นไปได้ฮะและทั้งหมดนี้ก็คือ100ปีใน part ที่6นะครับผมได้ดูการเจริญเติบโตของโลกแล้วก็ได้ดูการเจริญเติบโตของแต่ละเมืองไปเรื่อยๆเนาะซึ่ง ใน100ปีนี้ไม่ได้มีสงครามเกิดขึ้นแม้แต่ครั้งเดียวนี่ต้องเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เราจำเป็นจะต้องจารึกเอาไว้ว่า ความสงบสุขที่มีมาเกิน100ปีได้มาเยือนโลกของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม amaze นิดนึงเหมือนกัน นะฮะอ่ะก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ อยากจะให้ Snowman เนี่ยได้เกรียงไกรหรือเปล่าก็บอกกันหน่อยใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะเราก็มารอรุ้นกันนะว่าในอีก100ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาไฟลามไฟลาม และก็มีสลามเกิดขึ้นมาแล้วอ้าวโลกของเรามันอะไรกันครับเนี่ย